รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นั่นคอมไหมล่ะ ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ได้เราไปกินร้านนั้นแหละร้านที่เรากินวันนั้นน่ะใช่ใช่
ไปกินไก่ไปกินไก่
ไป เค เอฟ ซี
ทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะเชิญนั่งได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครู วันนี้นะคะครูจะมาครูจะให้นักเรียนทำรายงานวิชาภาษาไทยเรื่องวรรณคดีให้กับคู่คู่ละสองคน ส่งภายในเดือนสิ้นเดือนนี้นะคะ เข้าใจไหมคะนักเรียน
เข้าใจค่ะ
เธอเธอพูดกับเรานะพูดไปดี
เธอมีคู่ยังอ่ะ
ยังเลย
งั้นคู่สองคนนะ
ได้จ้ะ นาดานะแล้วเธอ
เราชื่อซันนะ ฮัลโหลนาดา
ฮัลโหลซันว่าไง
วันนี้เรามีนัดทำรายงานกันใช่ไหม
อ๋อได้สิได้สิเดี๋ยวเราเจอกันที่ไม้หินอ่อนหน้าโรงเรียนนะโอเคโอเค
คดีเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องขุนช้างขุนแผนดีไหม
อ๋อโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
โอเคงั้นเราเริ่มทำกันเลย นี่เราว่ามันก็ได้อยู่นะทำแบบนี้อ่ะ
อ๋อได้ได้ อ่ะเย็นนี้ว่างไหมไปทานข้าวดูหนังกันนะ
ได้สิเดี๋ยวเราขอโทรบอกแม่แป๊บนึงนะ
ได้
ฮัลโหลแม่ วันนี้ลูกกลับสายๆหน่อยนะพอดีจะไปกินข้าวดูหนังกับเพื่อนน่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
กันเลย นาดาดูหนังเป็นไงบ้างอะสนุกไหม
สนุกมากเลยอ่ะเดี๋ยวไว้มาดูใหม่อีกนะ
อ๋อได้ได้ค่อยหาเวลาว่างมาดูกันนะ
จ้ะ
เฮ้
วันนี้เราจะไปกินอะไรดีอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมดีไหม
ได้นะหิวเหมือนกัน
โอเคไป
ไปไหนมานี่ก่อนสิ
มีอะไรเหรอ
กำลังคบกับซันอยู่ใช่ไหม
ใช่เรากำลังคบกับซันอยู่
จริงเหรอนาดาเราว่ามันไม่ดีนะเธออย่าคบกับซันเลยในศาสนาอิสลามผู้หญิงกับผู้หญิงไม่มีไม่มีการคบกัน
สองคนรักกันมากเราไม่เลิกกับซันเรารักซัน
แต่มันไม่ดีนะเราเตือนด้วยความหวังดี
ไม่เรารักซันเรารักซันเรารักซัน นี่เราต้องเลิกกับซันจริงๆเหรอ
ทุกอย่าง ลืมที่เคยว่า
เพื่อความถูกต้องเราก็ต้องเลิกกับซันจริงๆแหละ
ที่คิดจะรักกัน
ทำไมไม่ค่อยคุยกับซันเลย
พอเถอะนะซัน ธรรมชาติสร้างผู้หญิงกับผู้ชายมาคู่กันมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้
แต่ธรรมชาติของคนเราไม่ไม่มันไม่เหมือนกันหรอกนะ เรากำหนดเองได้ คนอื่นไม่เกี่ยว
พอเถอะซัน
นาดาอย่าทิ้งซันไป
พอ
นาดา
ปล่อย
นาดากลับมา
ต้อง ไปอายฟ้า จะก้มดูดิน ก็ไม่ต้องหลบตา ไม่ต้องรู้สึกอะไร สักวันหนึ่ง แค่อยากให้เธอกล้ามองตา ผู้คนมากมาย และบอกกับเขา ว่าเรา รักกัน และบอกกับเขา ว่าเรา รักกัน